เพราะกูรู้สึกว่า ช่วงเนี้ยไอ้พวกผู้ชายที่มันตามวีทั้งหลายแหละ มันชอบแบบว่าให้วีมองด้วยสายตาเย็นชาไอ้เหี้ย
ชอบโดนเหยียดย่ำไหม
ไอ้เหี้ยมึงลองคิดดูดิว่าไอ้เหี้ยพอโดนด่าปุ๊บแม่งปาเงิน donate รัวๆ ปาแบบ ปาแบบสุลต่านแหละสุลต่านเลย
โจคาคู
กัปตันไก่กล่องอยู่ไหนผมรออยู่นะกัปตัน
โอ โช คาคุ
สิ้นเดือนไป มาช้า แจกไอ้รองกัปตันไปแล้วได้เรือเที่ยวเจ็ดมาลำหนึ่งเนี่ย
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจเลยกัปตันอยากได้ตอนนี้เลย
เออสิ้นใจตายไปซะ
หมายถึงกัปตันใช่ไหมกัปตัน
โอ้อะไรวะงั้น ขอนี่เพิ่มหน่อยได้งั้น ขอเป็นเปลี่ยนเป็นนี่ไปขึ้นไอจิโร่ห้า
ไม่ไม่ไม่
ห้าเวล
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ห้าเวลสุดท้าย
ขูดเลือดขูดเนื้อ ขูดเลือดขูดเนื้อ แม่งเอ้ย
คุณเลือกคุณเนื้อตัวไหนวะโอ้โหเปิดแค่เปิด40กล่องมาแล้วอย่างเงี้ยบอกคุณเลือกคุณเนื้ออีก
คุณเลือกคุณเนื้อมึงเอาคัตเตอร์มาปาดกัปตันดีกว่าไอ้อย่างเงี้ย
ปีนี้พี่ได้ tier 7มาลำ tier 8มาลำดีโชคดีหน่อยฮะ
แล้วจะแปดเป็นชาคาโล
ชาคาลอฟ เออของแพง
ของแท้เลย
ของแท้ของแท้
ได้เหี้ยอะไร
ไอ้ไม่ได้อะไรเลย
คนอื่นเขาได้กันหมดแล้วกูยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ทุกคนต่างสั่นกลัวชาคาลอฟ เฮีย
กลัว
โอกาสติดไฟแม่ง60%
เออ
นั่นอะไรน่ะฮะ
นั่นมันอะ ไอ้เจอเรือมึงด้วยไอ้ Constellation
เออยังไม่ได้เอาไปเล่นเลย
มันจะมาเมื่อไหร่วะไอ้ฮะ Constellation เนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นห้องนี้อาสมมาตรจบไป ตายแล้วรอบ
ไม่หมายถึงในอซูเรนะมันจะมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวมานี่ แพทหน้าวันที่เท่าไหร่อ่ะไปไหนดูแบบ
เอ้า
อัปเดตต่อไปเนี่ย
แล้วเอาสรุปมันไม่เอาโชเน่ไม่ได้เข้ากูเหรอเนี่ย
นู่นเนี่ยทะลุไปหาโพเวด้านู่น
ว้า
บินป่าเอไปเลย
ผิดฝาไปเลย
เหี้ยมึงแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
แข็งแกร่งขนาดนั้นเลย ยิงมาอีกไปแล้วโอ้ยมีคนรักเยอะจังเลย
เวอร์มอนต์เอ้ยยิงฮะเวอร์มอนต์ยิง HE เหรอ
เอพี
อ้าวเหรอตกใจหมดนี่อ่ะเห็นแดงๆนึกว่า HE
ตกใจ
มันไม่มีคนสปอตไง CVV
โอ้ย
อย่าว่าแต่ CV
มันสองเงี้ย
งอน
อย่าว่าแต่ CV อย่าว่าแต่ CV เลยดีๆกูยังถอยหลังเข้า cap เลยแคปออกเบลเลอร์เลยเฮียมึงถอยหลังเข้า cap มึงบ้าไปมึงตลกกับกูแล้วเฮีย
โอ้ย เฮ้ยมาทนามาทนามาทนาอย่าเพิ่งไปมาทนาอย่าเพิ่งไป โอ้โอเคกระสุนติดเกาะสวย เดี๋ยวคอนมึงอย่าบอกนะมึงใส่ระยะยิงมาคอน <laughs> เอ้ย26 โลเอาไง <coughs> ฮินเดน
อ่ะมาแล้ว
มันก็เจ็บเอาเรื่องนะ
ฮินเดน
มันก็เจ็บ
ฮินเดน <laughs> เรียบร้อยฮินเดนไปแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า หยุดยิงฉันสักทีดิคอนเคอร์เลอร์ฮะยี่ <laughs> โอ้ยนัดเลยนัดก่อนเพราะว่าเขาเทไปทางนู้นแล้ว
Constellation Constellation
Constellation โอ้ย
มันเจ็บใช่ไหมล่ะ
มันอะไรนะ
มันเจ็บใช่ไหม มันเจ็บใช่ไหมล่ะ Constellation
เจ็บปวด
เย้ย
เจ็บปวดรวดร้าว โชเน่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 
เอาชนกันเองอะ
ไฟก็มา โอ้โหปล่อยอย่างนี้ หายตัว เมื่อกี้เห็นตอนน้ำลึก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดู Constellation มันทำอะไรอะ
ฮะอะไรวะ
มึงดู Constellation กับไอ้นั่นอะกับไอ้
มันจะหน้าเหรอ
มอนทาน่ามันทำอะไรอะทำอะไรกันอะ
เขาแบบว่า จูจุ๊บกันแล้วป่ะ
แล้วมึงจะอยู่กันสภาพนั้นนะเอาจริง
ทำไมกระสุนมันแปลกๆ
Constellation เอานี่ไปกินนะเอานี่ไปกินนะ
กูไปรีสายดีกว่าเยอะ
รีสายแล้ววะ
รีสายอะไรเงี้ย
รีสายแล้วอ่ะยิ้ม
ไม่ก็ไปปั้นสายใหม่
คือลก
รีสายกับปั้นสายใหม่
ไม่เสียงเบาอ่ะ
เสียงกูเบาเหรอ
Yes
เสียงยิ้มเบามากเลย
กูลดไปแค่ 20% นะเสียงกูไอ้เสียงหลักอะ ลดลงไปแค่ 20% เอง
เสียงมันดูกล้องๆเลย
ไม่กูเมื่อกี้กูเอียนหลังไง
โอเคละ
กูเอียนหลังเฉยๆกูเลยเบาเนี่ย
Constellation โดนอะไรแล้วนะ
เรียกไปหาแต่ธนามันแปลกๆว่าเฮ้ยปรากฏตัวมาแล้วให้สักอย่าง
แต่ทำไมมันไม่ซีเลยวะมันไม่โดนซีเลยอ่ะ
ฉัน จะทำอะไร
ยิงมัน3-4 รอบมันไม่ซีเลยอ่ะมันซีง่ายป่าวะคอนเสิร์ตมันโดนซีง่ายป่ะ
ไม่รู้ผมซีตูบไปซีหนึ่งอ่ะ
Constellation เหรอมันก็
ใช่
ค่อนข้างซีง่ายนะเรือมันบาง
เหรอบางเหรอ ไอ้เหี้ยทำไมกูเมื่อกี้กูยิงไม่ซีเลยวะ
ใช่ไหมไอ้เรือมันบางใช่ไหมไอ้
บางอยู่นะคอนเสิร์ต
อืม กูต้องรีบเล่น
อ้าว
ยังไม่ได้เล่นเลยทั้งวันนี้
มัน เล่นช้าเลยนี่
เชี่ย
ไอเราก็เล็งเผื่อซะเยอะเลย Conqueror
10กว่าเคสพอย อันนี้ก็รวมๆสอง รวมทีก็เป็นหมื่นในหาย50ก็10,000 10,000 point ไอ้เหี้ย
หายได้หายดีจริงๆพวกนี้
มืด
10,000 EXP กูจะเป็นบ้า
มันจะเป็นบ้า
รี รีสายน่าจะรีสายเล่นก็ไม่ทันเหี้ยเล่น T10 แล้วเหี้ยวันนี้เล่น T10 ก็ได้วะเหี้ย ไป เล่น T10 ก็ได้วะ
ไออาดาทาระนั่นมันจะตายไหมเออโอเคตาย
มันตายแล้ว
ไม่หรอกไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ตายกูจะได้สืบกูจะได้ซ้ำเนี่ย
อ๋อ จะ
ยิ้มเล่นป่ะนะยิ้ม
ได้จี๊ดมัน
เล่นดิพี่ผมยังไม่ได้เล่นเลยวันนี้เล่นดิ
นี่ไงตีกับไอ้เนี่ย
ตีไก
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยชิบหายแน่นอนเนี่ยแบบ
โห
เออก็แบ่งไปสองสองอ่ะเดี๋ยวพี่ไป ทำธุระแป๊บนึง
นั่นมันอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไร
นั่นมันอะไรอ่ะ
กล่องใช่ไหมพี่กล่องใช่
ตะเบียนอะไร
อุ
ไหมกล่องใช่ไห้มพี่จะไป
ย 17,000
เออ
เติมพี่จะไปเติมกล่องให้ผมใช่ไหมพี่
พี่ไปซื้อกล่องใช่ไหมพี่
โอ้ย
ฮะ ไม่สิ what
ไม่จะรู้
โอ้ย เล็ง Conqueror แต่โดน
มึง
Constellation ด้วยมันคืออะไรกันนี่
มึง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 เป็นอย่างกูใช่ไหมฮะ น้องคิงมึงเป็นอย่างกูใช่ไหม
ไม่อะ ผมได้ damage หลักหนักนะ
มัน เหรอโอ้พี่ได้ทะลุเยอะพี่ได้ทะลุ
เนี่ย 12,000 เนี่ย
ของตะเบียเป็นไงอ่ะ
โอ้ของพี่มันทะลุออยอะ
ทะลุออ
โอ้ยเร่งเครื่องไวจังเลยนี่แหละ
เฮ้ยตะเบียมอนทนาติดติด
กูเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนกูไม่ไหวละ
เครื่องบอลไปแล้ว
มันไม่ได้ไว้อะมันไม่ได้จริงไว้อะ
โชเน่มันกดอะไรเราอะ ฮะ จะกดอะไรฉันโชเน่ จะกดอะไรฉัน จะกดอ่ะ โอ้โหมีการดบแฟกด้วย ว้าว โอ้
อะไรเนี่ย
มันวัฒนาถอยหลังวัฒนาจะได้ขึ้น อุ้ยได้เครื่องเร็วจังเลย
มันเดินหน้าแล้ว
ฉันต้องมานั่งจับ
เชี่ยมอนทาน่าเชี่ยเราเร่งเครื่องเร็วชิบหายเลย อะไรวะน่ะ
เฮ้ย โอ้ <laughs> เล่นเครื่องเร็ว
กูก็มีเวลาเล่นน้อยเหมือนกันนี่ที่เอสัตว์
โอเคจัดไป
กูมีเวลาเล่นน้อยเหมือนกันดี เหี้ย
โอ้ทำ อู้ หู มีทำอยู่ขวา มีโชคาคุอยู่ซ้ายนี่มันอะไรกันนี่ทำไมกูเนื้อหอมจังเลยวะไอ้ฮะโอ้ยโอ้ย โอ้
มึงได้บท The Final มาก็ได้นะโอ้เบี้ย
นี่
นี่จะเล่นมึงก็ในที่ดีกับ The Final โอ้เบี้ย
ซ่อมไฟแป๊บนึง
มีสองตัว
โอ้
เฮ้ย
เลือกเลย
โห
อะไรวะน่ะ
เหลือทำไมวะ
โอ้
เดี๋ยวที่นี่กับ The Final
เออ
อือ
เชี่ยมันโดนอะไรวะน่ะ
โดนไปสองซี
ที่นี่มันเล่นที่นี่มันเล่นนอกรอบเล่นนอกรอบได้มันเล่นเลยแต่เหี้ยแต่ final มันก็มีคนเล่นนั่นแหละมันก็มีคนเล่นนั่นแหละเหี้ยมันเป็นตาไงมันจบเป็นตา มันไม่ต้องฟาร์มไอ้เหี้ย
อ๋อ
อยู่นี่
เฮ้ยโชเน่อยู่ เออเฮ้ย <laughs> มึงหยุดไปคือเป็นใส่ได้แล้วไอ้ทำ
เหี้ยก่อนตายด้วยนะ
<laughs> หยุดสักที โอเคไม่เจ็บเท่าไหร่ แต่ว่าน้องเน็บอยู่ในหมอกใช่หรือไร
มัวจะปล่อยเครื่องบินไอ้เหี้ยไม่ดูกระสุนเลย
มันจะปล่อยเครื่องบิน ใครมากินข้ามมาวะ <laughs> เด็ดดิว
มันจะอยู่แถวนี้แหละเนี่ยอยู่ช่องเนี้ย
ไอเดียว จุกจุกหลบได้อย่างไรกัน เล็งมาสิ
ไอ้เหี้ยมัน
เล็งนาโปลีลำนั้น แล้วก็ พี่เท เก่งเอาหักเข้าทำมะพร้าวอะไรนะโอ้ ทำไมหักเข้าตอนนี้ นี่ไงไม่โมโหไม่ซีด้วย อะไรกันนี่ ผมเห็น เนปจูนแล้ว
เฮ้ยเนปจูนไวว่ะไวจังวะ
เออโคตรไวเลย
โอ้โหโอ้โห <coughs> อ้าวเป็นหายไปแล้ว อ้า
ไวเกินเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยของดี
เฮ้ยโชเน่นั่นมันโชเน่อ้า
เฮ้ยใครยิงได้ยิงก่อนเลยครับใครยิงได้ยิงก่อนเลยเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริมเดี๋ยวเสริม
เฮ้ยยิงไปแล้ว ผมมีความสังหรณ์ว่าจะทะลุเยอะกว่าสิ
โอ้
ก็เฮียแล้ว
ยโดนตาย
หายไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาแล้วสองลำนั้นน่ะมีใครจะบิดเพิ่มไหมสองลำนั้นน่ะฮะไออยู่หลังเกาะตรงนู้นน่ะ <laughs> จะเอายังไง
เรือหลังเกาะทั้งคู่เลยนะไอ้เหี้ย มันคงไม่ออกมาจากตรงนั้นหรอกไอ้เหี้ย
โอ้ยเราขอโทษเราขอโทษดาเลียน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 
ไงจะจบแล้วล่ะ
ดาอะ
เฮ้ยต่อต่อเก็บสองเลยกาขึ้นทีม
คาแค่ที เอา <laughs> กำลังจะยิงเลย เอาดิ ตัวแตก
เนปจูนมันจะกลางควันทำไมวะ
เออตรงนั้นมันตรงนั้นมันมีใครเห็นมั้งวะ
แล้วดาเลียมจะมาเบียดทำไมเนี่ย เอาซีตูดเอา โอ้ยติดไฟนี่ไงซ่อมสู้เลย โอ้ยร้อนร้อนแรง โอ้โหส่งมาที่ โอ้ ขาเค้นของฉัน เอาซ่อมทำไมเนี่ยมันจบแล้ว
โอ้ยโดนไม่ถึง
โอ้ย
เหลือทำไมวะ
อุ้ยเมื่อกี้มันอะไร
โดนกูเลยเหี้ย
ตะเบียเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออมันโดนสองซีนี่เหลือ31นะ นี่สองโดนสามซีด้วยเมื่อกี้
อุ้ย
หัวใจกับวายแบบ
อู้ เมื่อกี้หลอดแดงมาแต่หลอดขาวมาแทรก
อืม อ่ะลองกัปตันเอาหัวหน้าไปก่อน
มันยัง มันยังไม่จมได้ยังไงวะเมื่อกี้
มัน แล้วผมได้เหรียญอะไรมาเยอะแยะเลยวะเนี่ย
What the fuck is that?
เหรียญกูเยอะมากเลย โอ้ยแต่เสียดายเราไม่ได้เหรียญคาเคนทีมอ่ะ
ถ้าตะเบียร์ยิงก่อนแล้วผมยิงที่หลังอะน่าจะได้อยู่